สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะเมื่อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผม เมื่อนี้ได้แนวเสียบๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเขานะครับเนาะพี่น้องเนาะตำสไบนางเผ็ดๆพี่น้องใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง ใส่น้ำปูใส่พริกแห้งพริกสดพี่น้อง ตามสไตล์ช่องหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะผักกับผักแกล้มก็เต็มพี่น้องมาเป็นสวนเลยมื้อนี้ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาก็ครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้อง เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะแวะมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าว ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมานี่มาแซ่บๆนำกันครับผมครับมา ข้าวเหนียวจิบหน่อยให้เขาละพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม ว่างขออนุญาตว่างทิปเขานะพี่น้องเนาะมาไปเนี่ย มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดเนี่ย หิวข้าวแล้วพี่น้องนั่งห่มใหม่พี่น้องแดดส่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมสไบนางกรอบๆพี่น้อง รสชาติบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเผ็ดนัวน้ำปลาร้าพี่น้องจี๊ดจ๊าดขนาด กินข้าวมานั่งฟังเสียงนกไปนำพี่น้องเลย หาข้าวหาน้ำมากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเลยว่าลำๆตัวกันนะครับเนอะ อืม เสียงนกฮ้องพี่น้อง <laughs> อืมน้ำตำนัวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักนี่กรอบกรอบพี่น้องกรอบกันนะ สมซื้อผักกาดกรอบพี่น้อง แดดส่องหน้าพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ในห้องไม้ ผักบุ้งขาวงามงามพี่น้องขอบนะ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง ผักก็กรอบดีฮะ ตำสไบนางก็กรอบกรอบนัวน้ำปลาร้าเผ็ดๆ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเลย บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ <laughs> โอ้อิ่มแล้วครับพี่น้องแซ่บคักดีตำสไบนางโทนกินเท่านึง สไบนางกรอบๆตำเผ็ดๆใส่บักกอกใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปูหอมๆเกี่ยมผักสดกรอบๆโอ้สุดเท่านั้นครับผม เอา สำหรับคลิปก็ฝากพี่ต่อน้องพอถึงนะครับน้อง นี่คือเขาครับก่อนจากก่อนหน้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับลำลำเรื่อยๆสุขสุขคนครับน้องสุขภาพแข็งแรงครับเอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ